สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวเหมือนเดิมนะคะ สวัสดีค่ะ FC น้องหลาด้วยเด้อค่ะนะกำลังจะกินข้าวของเว้น แต่ว่าอย่าทำคลิปก่อน <laughs> อย่าทำคลิปก่อนนะคะกำลังว่าจะกินข้าว อย่าทำคลิปก่อนคุยเรื่องคลิปก่อนเนาะนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ FC นะคะ FC น้องหลาทั่วโลกทั่วประเทศเด้อค่ะนะคะยังพูดคุยกันคือเก่านะคะทักทายกันคือเก่านะคะพี่พลอยยิงฟังนะคะอ้าวเขาเรื่องนะคะ เขาเรื่องแต่ว่าก็ไม่ค่อยอยากเว่าเท่าไหร่ดอกใจมันแป๊บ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 ไง ยิงฟังยิงหดหูนะคะโอ้ยยิงฟังยิงหดหู พี่พลอยบ่เข้าใจเลยนะคะ เข้าใจน้องหลาแดนะคะ พี่พลอยไม่ได้อวยนะคะ พี่พลอยไม่ได้อวยน้องหลานะคะ แต่ว่าพี่พลอยขอความเข้าใจนะคะน้องหลาแดนะคะ น้องหลาเพิ่นบ่ฮู้เรื่องอีหยังนะคะเราก็อย่าไปว่านะคะถ้าบ่คุณยังบ่ฮู้ชัดเจนอีหยังอย่าเอามาเว้าเด้อนะคะ เดี๋ยวน้องหลาเขามาฟังเพื่อบางครั้งนะเขาบ่ฟังก็จริงนะคะ นะคะ ช่องคุณนะคะน้องหลาเพิ่นบ่ฟังดอกนะคะ เพิ่นบ่ฟังดอกแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็บ่เข้าไปเบิ่งคลิปคุณนำนะคะ คิดว่าประมาณนั้นนะคะน้องหลาเขาบ่ฟังดอกนะคะบ่เราก็บ่เบิ่งคลิปนำนะคะ หลายๆช่องน้องหลาเขาก็บ่อยากฮู้นะคะ แต่ว่าสักมือหนึ่งถ้าเกิดน้องหลาเขาหู้ขึ้นมาว่าเอ้าคุณช่องคุณคือมาเว้าแบบนี้น้องหลาเขาจิเสียใจขนาดไหนนะคะพี่ป้อยสงสารน้องนะคะ สงสารน้องหลานะคะ ตอนนี้นะคะว่าแบบว่าอีหยังนะ คำบอกกระทบกระเทือนนะบ่อยากให้มาอยู่ในใจน้องหลาดอกเพราะว่าน้องหลาตอนนี้นะคะณตอนนี้นะคะ น้องหลาก็เจออีหยังมาหลาย ๆ อย่างนะคะเพิ่นแบบว่าเพิ่นทั้งดีใจทั้งเสียใจเสียใจหลายนะคะน้องหลานะคะแล้วน้องหลาก็บ่อยากที่อหย่างนะเอิ้นอหย่างนะบ่อยากที่รับรู้อีหยังนะคะ ช่องไหนที่บ่ดีจังซี่นะเพิ่นก็บ่อยากให้ฮู้นะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าน้องหลาสักมือนึงเพิ่นฮู้ขึ้นมาเพิ่นเห็นหัวตั้งหัวข้อเนาะนะคะ แล้วเพิ่นก็เข้าไปเบิ่งล่ะเพิ่นสิว่าจังใดน้องก็สิผิดหวังบ่นะคะช่อง YouTube เนี่ยนะคะ บางช่องบางช่องเท่านั้นบ่ได้ว่าทุกช่องเด้อค่ะ บางช่องนะคะ ที่เอาน้องหลาไปเว้านะที่ว่าแบบเว้าที่ทางบ่ดีว่าเท่านั้นเถอะนะคะ เขาที่คิดจังใดนะคะน้องลาที่คิดจังใดช่อง YouTube นะคะ บางช่องนะคะ ที่ว่าบ่แม่นว่าทุกช่องเด้อค่ะนะคะ บางช่องเท่านั้นนะคะ นะคะ นะคะ พี่พลอยก็บ่ได้ว่าหยังดอกนะคะถ้าคุณบ่เชียร์บ่อีหยังบ่อีหยังก็ย่างนะคะก็ไปโลดนะคะบ่ต้องมาเว้าเอาน้องลาไปเว้านะคะบ่ต้องเอาน้องลามาเว้าว่าเออนะคะ FC ที่นี้แดหยังแดนะคะ ไปบ่รอดแดหยังแด FC ที่นี้แดไปบ่รอดแดอย่าเอาไปเว้าอย่างสั่นนะคะเมื่อวานนี้พี่พลอยก็เว้าไปแล้วนะคะ อย่าเอาไปเว้ายังสั่นอีกนะคะ พี่พลอยเข้าไปฟังอีกนะคะ ไปฟังหลาย ๆ ช่องเว้านะคะ เออนะคะ คือมาเว้าแบบนั้นนะคะ เห็นใจน้องหลาได้แน่นะคะไอช่องที่ด่าก็ด่าจังเลยไม่จะไปด่าอย่างด่าผิดด่าถูก ที่คุณด่าแย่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 อยู่นะมันบ่แม่นเรื่องจริงเด้น่ะนะคะ โอ้ยนะคะบ่จักว่าคุณก็สิด่าอีหยังเนาะนะคะ ที่แรกก็ว่าพี่พลอยก็ว่าบ่อยากสนใจหรอก พยายามมองผ่านมองผ่านมองผ่านข้ามผ่านผ่านนะคะ แล้วที่นี่เนี่ยพี่บางครั้งนะคะ มันก็แวบเข้ามา มันก็แวบเข้ามาบางเทื่อโตไปเปิดเบิ่งช่องตามช่องนะคะ มันก็เลยเข้าไปฟังประมาณ1 นาที2 นาทีนี่แหละโอ้ยนะคะ ขนาดฟัง1 นาที2 นาทีเท่านั้นก็ยังฟังบ่ได้เลยค่ะ คุณก็ยังด่าแยะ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 อยู่คือเก่านะคะ โอ้ยนะคะ คุณจิตใจคุณนี่คุณเฮ็ดได้อีหยังบ่เข้าใจคือกันนะคะ คุณคือมาด่าได้ด่าดีนะคะ โอ้ยนะคะ บาปกรรมมันมีจริงเด้อนะคะ คุณก็บ่เข้าใจอ่ะบ่เข้าใจที่ว่าคุณคอนเทนต์อย่างของคุณนะคะ คุณก็คือบ่เอาคอนเทนต์ที่ว่าเรื่องของคุณนะคะเฮ็ดของคุณนั่นเอามาเว้า คุณเอาเรื่องน้องหลามาด่าเอาน้องหลามาด่าเอาน้องหลามาเว้านะคะ ช่องคุณก็ได้นะคะบ่เข้าใจคือกันนะคะบ่เข้าใจนะคะเมื่อวานนี่เขาไปเบิ่งแค่นาทีเดียวได้มั้งอะเฝ้าถอยออกมานะคะกระจับใจความได้อยู่ว่าคุณด่าน้องหลานะคะ ด่าสารพัดที่จะด่าด่าแบบ สารพัดที่ว่าพวกเขาน่ะนะคะ โอ้ยนะคะ คุณก็บ่หยุดบ่หย่อนสักทีเนาะนะคะ โอ้ยถ้าหยุดก็บ่มีที่ทำมาหากินแม่นบ่ค่ะ หรือว่าจังใดนะคะ คุณบ่มีทำมาหากินนะคะ คุณบ่มีเอาคุณถึงได้เอาน้องหลามาเล่นอยู่แบบนี้มาเว้าอยู่แบบนี้นะคะ ถ้าคุณบ่มีน้องหลาคุณก็บ่มีที่ทำมาหากินแม่นบ่ค่ะนะคะก็บ่มีคอนเทนต์นะคะแล้วไผก็บ่เบิ่งคุณแต่ก็บ่มีคนเบิ่งอ่ะนะคะ ไปเบิ่งแล้วนะคะ มีคนเบิ่งในช่องคุณน่ะนะคะ ตอนที่คุณไลฟ์สดอยู่น่ะ คนเบิ่งในช่องคุณน่ะ มีอยู่3-4คน4-5คนน่ะแหละนะคะ เม่นกันไปเม่นกันมาคือเก่านั่นแหละนะคะกับพวกคุณคือเก่านั่นแหละนะคะก็ว่ากันไปเนาะนะคะก็ยังว่านั่นแหละนะคะ คนคือกันก็ต้องเม่นคือกันตัวเนาะนะคะไอ้ที่เว้าจังใดเนาะก็คุยกันหูเรื่องเนาะนะคะ คุยกันหูเรื่องกับว่าเราทำคุณเทนของคุณไปนะคะ คุณก็เอาน้องหลาไปเว้าอยู่แจ้ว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 เอาน้องหลาไปเว้านะคะน้องหลาเขาไม่ได้เป็นความจริงที่แบบคุณเว้าซ้ำนะคะ คุณก็เอาไปเว้าเขาสารพัดนะคะ คุณน่ะเวลาเขาเว้าขึ้นมา เวลาเขาเว้าอีหยังขึ้นมานะคะ ช่อง YouTube เวลาเขาพูดอีหยังขึ้นมา คุณเข้าไปฟังก่อนเด้อค่ะนะคะ คุณเข้าไปฟังเขาก่อนนะคะ แล้วคุณเข้าใจแล้วนะคุณก็ค่อยเอามาเว้านะคะ คุณเข้าใจแล้ว คุณค่อยเอามาเว้านะคะ นี่คุณบ่ไปฟังเขาเว้าเลยนะคะ คุณก็เอามาเว้าในทางที่เสียหายนะคะ ที่เอาน้องหลาเสียหายนะคะ แบบที่ว่าอยู่น้องหลาเข้าไปอยู่ในปุ่นน่ะนะคะในตมอยู่7 มื้อนะคะ คุณก็เว้าบ่ดีเลยนะคะ ทั้งที่มันไม่ได้เป็นแบบที่คุณเป็นเลยนะคะ ที่คุณเว้าเลยนะคะน้องหลาไม่ได้เป็นแบบคุณเว้าเลยนะคะ บางเรื่องมันผิดก็หูว่ารับผิดอยู่นะคะ แต่บางเรื่องนะคะ คุณเว้าบ่ถูกเลยนะคะ เราเวลาเขาแถลง เวลาเขาเว้า คุณก็บ่ไปฟังเขานะคะ คุณก็บ่ไปฟังเขา แล้วคุณก็เอามาจับประเด็นเองนะคะ ว่าน้องหลาสารพัดนะคะ เวลาแบบเขาแถลงหรือหยังเว้าหยังอ่ะ ไปฟังแดเด้อหูน่ะนะคะ หูน่ะไปฟังแดปากน่ะไปฟังแดนะคะ หูไปฟังแด แล้วก็ค่อยเอามาเว้านะคะ เอามาเว้าเป็นเรื่องจริงเท่านั้น ถ้าเรื่องบ่จริงอย่าเอามาเว้านะคะ ขอร้องนะคะ คุณเป็นบาปเป็นกรรมด้วยนะว่าคนแบบนี้นะคะ คุณก็บ่เห็นสิหยังสิได้ดีเลยนะคะ คุณก็ยังมีแบบว่าหน้าที่ของคุณก็คือว่าว่าคนด่าคนนะคะ ที่ว่าเป็นเรื่องบ่จริงนะคะ เวลาเขาเรื่องจริงๆ เวลาเขาแถลง เวลาเขาเว้าอหย่างทั้งอย่าง คุณก็บ่เข้าไปฟัง แล้วคุณบ่เข้าไปฟังแล้วนะคะ คุณก็เอามาเว้า เว้าที่ว่าบ่ถูกต้องเลยนะคะ ใส่ร้ายน้องหล้าเลยล่ะนะคะ นะคะ แปลกเนาะนะคะ โอ้ย บ่พัฒนาตัวเองเลยเนาะนะคะ คือไปเหยียบตัวเองแด้นะคะ คือมาเหยียบหัวนิ้วโป้ตีนตัวอยู่จะแบบนั้นนะคะ เหยียบหัวนิ้วโป้ตีนตัวเองทุกมื้อทุกมื้อนะคะ ว่าน้องหล้าทุกมื้อทุกมื้อก็บ่เลยบ่เข้าใจนะคะ ข่อยบ่เข้าใจนะคะ ความรู้สึกของคุณ คุณคิดแบบไหนนะคะ หรือว่าคุณคิดได้เท่านี้ล่ะนะคะ บ่เข้าใจนะคะ ด่าได้ด่าดี เม้นกันได้เม้นกันดีนะคะ เราเวลาเข้าไปเว้านะคะ แถลงหรือว่าอีหยังก็ตามแต่บ่เข้าไปฟังค่ะนะคะ หมุนออกมานะคะ มุดออกมาแต่ว่าแบบเรื่องที่บ่ดีเท่านั้นนะคะ ที่ใส่สมองไว้นะคะ เรื่องบ่ดีเอามาใส่สมองไว้นะคะ เรื่องดีๆ เรื่องที่ว่าดีๆ เอามาใส่สมองตัวเอง เรื่องของน้องหล้านะคะ เราเรื่องที่บ่ดีนะคะ เอาไปให้โยนให้น้องหล้านะคะ เรื่องที่บ่ดีนะ คือบ่ใส่สมองตัวเองไว้นะคะ นะคะ เอาเรื่องที่บ่ดีนะคะ ไปโยนให้น้องหล้านะคะ แปลกว่าคนคนนี้ว่ะนะคะ งึดหลายเนาะนะคะ